หากชีวิตปักหมุดแต่ที่เดิม หาอะไรมาเติมดีไหม ออกเดินทางไม่ว่าจะไกลไกล นกแอร์พาจะไปได้หมด ไปเรียนรู้ ไปดูไปเติมไฟ ข้างนอกยังมีสิ่งใหม่มากมาย เก็บกระเป๋าไปเจอเรื่องราว สนุกและท้าทาย เสียงหัวเราะและเส้นขอบฟ้า รอยยิ้มของเพื่อนคนใหม่ อะไรที่ดีกับหัวใจ ต้องไปเห็น นก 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 มาเคาะประตู ฉันออกไปดู ดู ดู ขอบฟ้าที่กว้างใหญ่ เธอมีฝันแค่บินไป ไปส่งให้เธอถึงจุดหมาย โว้โห อยากจะนึก นึก นึก ให้เธอบันทึกไว้ ประสบการณ์โดน โดนใจ ที่มีไม่ได้บ่อย แค่บินตามฝันกับนกแอร์ โลกนี้ก็ใกล้แค่ปากซอย
ก็อยากจะวาร์ปจากออฟฟิศ
ไปให้รางวัลกับชีวิต
ไปสูดโอโซนกันสักนิด กับคนสนิทที่ห่างหาย
อยากพาตัวเองไปเบิกเนตร
ไปดูไอเดียต่างประเทศ
ให้ตัวกับใจได้รีเฟรช กลับมาก็พร้อมเป็นคนใหม่
ไปกินอาหารมิชลิน ไปเที่ยวทะเลให้มันฟิน
อยากไปเทรคกิ้ง อยากฮันนีมูน อิ่มใจกับงานศิลป์ แค่เราเปิดประตูออกไป จะได้เห็น ว้าว นก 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 มาเคาะประตู ฉันออกไปดู ดู ดู ขอบฟ้าที่กว้างใหญ่ เธอมีฝันแค่บินไป ไปส่งให้เธอถึงจุดหมาย โว้โห อยากจะนึก นึก นึก ให้เธอบันทึกไว้ ประสบการณ์โดน โดนใจ ที่มีไม่ได้บ่อย แค่บินตามฝันกับนกแอร์ โลกนี้ก็ใกล้แค่ปากซอย